อาการเผลอหรือลืมเชื่อว่าทุกคนก็เคยเป็น จะหนักหรือเบาขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ อย่างเช่น ลืมล็อกประตูบ้าน หรือเผลอเปิดเตารีดทิ้งไว้ ลืมบัตร เอ ที เอ็ม ไว้ในตู้ แบบนี้ก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่ กับรวมอุบัติเหตุมูลค่ามหาศาล part ที่ เจ็ด อันดับที่ ห้า ถ้าคุณเคยดู Justice League และคุณเป็นคนช่างสังเกต จะรู้ว่าปากของซูเปอร์แมนมันเบลอและฟรุ้งฟริ้งแปลกๆ ในปี สองพันสิบเจ็ด ที่ Justice League มานั้น เฮนรี่ คาวิล นักแสดงถูกเซ็นสัญญาให้แสดงหนังของค่าย Warner Brothers พร้อมกันทั้งสองเรื่อง นั่นก็คือ Mission Impossible หก กับ Justice League ซึ่งใน Mission Impossible เขารับบทเป็นสายลับไว้หนวด แต่ใน Justice League เขาเป็นซูเปอร์แมนหนุ่มหน้ามน ทางทีมงาน Special Effects ต้องคอยลบหนวดและ retouch ปากของ เฮนรี่ คาวิล เฟรมต่อเฟรม ซึ่งกินเวลาและใช้งบประมาณไปมากถึง ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ หรือ เก้าร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท ต้นทุนการสร้างหนัง สามร้อย ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท แทบจะสร้างหนังเกรด บี ได้อีกเรื่องเลย ทีหลังถ้าให้นักแสดงแสดงหนังสองเรื่อง ก็เอาเรื่องที่มันหน้าคล้ายกันจะได้ไม่ต้องแต่งหน้าแต่งหนวด อันดับที่สี่ เครื่องบินทุกชนิดสามารถถูกตรวจจับได้ในเรดาร์ แต่จะมีเครื่องบินอยู่ชนิดหนึ่งที่เรดาร์ไม่สามารถตรวจจับได้นั่นก็คือ Stealth Fighter โดยความที่มันทำมาจากวัสดุพิเศษทำให้มันล่องหนต่อเรดาร์ ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันแปด ที่สนามบินในเมืองกวม เครื่องบินทิ้งระเบิด บี สอง Stealth Bomber ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์ หรือ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ออกบินโดยพันตรีไรออนลิงค์และร้อยเอกจัสตินกรีฟ สองนักบินมากประสบการณ์ มีประสบการณ์การบินมากกว่า ห้าพันหนึ่งร้อย ชั่วโมง แต่ทันทีที่พวกเขาออกตัวและกำลังไต่ระดับ เครื่องบินเอนไปทางซ้ายมากกว่าปกติ ก่อนปีกซ้ายจะขูดกับพื้น หัก เครื่องบินระเบิดลุกเป็นไฟ โชคดีมากๆ นักบินทั้งสองคนดีดตัวออกมาได้ทัน วิศวกรเข้ามาตรวจสอบสาเหตุ ปรากฏว่าโกดังที่เก็บเครื่องบิน ใช้เครื่องอบทำให้เครื่องบินแห้ง แต่เกิดเป็นไอน้ำซึมอยู่ในเซ็นเซอร์ปีกซ้าย ปีกซ้ายก็เลยไม่ทำงาน คราวหน้าแช่ไว้ในถังข้าวสารน่าจะประหยัดกว่า อันดับที่สาม ไม่ว่าคุณจะฐานะยากจนหรือร่ำรวย ใครๆก็อยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง แต่ในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบ มีหญิงชราวัย เจ็ดสิบ ปี จากเมืองโคเวนทรี ประเทศอังกฤษ ใช้ชีวิตวัยเกษียณกับสามี เอาเงินบำนาญไปซื้อลอตเตอรี่ ด้วยความที่เธออายุเยอะ มองเลขไม่ค่อยเห็น จึงขอให้เพื่อนบ้านช่วยเขียนลงกระดาษแบบใหญ่ๆ และรอวันหวยออก ปรากฏว่าตอนหวยออกจริงๆ เธอกับสามีถูกรางวัลที่หนึ่ง มูลค่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ สบายยันลูกยันหลานเลย แต่พอเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นรางวัล เธอกลับทิ้งตัวฉลากกินแบ่งตัวจริงไปเสียแล้ว เก็บไว้แค่เศษกระดาษที่เพื่อนบ้านเขียนไว้ให้ ใช้เป็นหลักฐานเอาไปขึ้นรางวัลไม่ได้ ต่อให้ไปคุ้ยขยะเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว ก็คงหาไม่เจอ ทำใจอย่างเดียว อันดับที่สอง ทุกคนก็รู้ว่าเรือใหญ่ต้องเดินตามเส้นทาง และไม่ควรไปในที่ตื้นแต่เหมือนกัปตันเอาแต่ใจรายนี้จะไม่สน ในวันที่ สิบสาม มกราคม ปี สองพัน พันสิบสอง เรือสำราญอิตาลีคอสตาคอนโคเดียออกเดินทางไปซานฟรานซิสโกผ่านทางทะเลเมดิเตอร์เรเนียนระหว่างทางกัปตันอยากแวะเกาะจิจิโร่ให้นักท่องเที่ยวได้รับชมซึ่งมันไม่ได้อยู่ในกำหนดการและแถวนั้นน้ำมันตื้นทำให้ด้านข้างของเรือขูดกับโขดหินเรือแตกเป็นแถบยาวเหมือนไททานิกผู้โดยสารและลูกเรือ สี่พันสองร้อย คนต้องสละเรือทำให้มีผู้เสียชีวิต สามสิบสอง คนค่าเสียหายล่อไป หนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์กัปตันและผู้ช่วยถูกตัดสินจำคุกนานถึง สิบหก ปีถูกยึดใบอนุญาตกว่าจะกู้ซากเรือออกก็ใช้เวลาถึงเดือนกันยายนปี สองพันสิบสาม ค่ากู้ซากเรืออีก หกร้อยสิบสอง ล้านดอลลาร์หั่นเรือแบ่งเป็นส่วนๆขายเป็นเศษเหล็กได้กลับคืนมาแค่ เจ็ด ล้านดอลลาร์พังในพังเพราะความเอาแต่ใจของกัปตันอันดับที่หนึ่งเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่หันมาสนใจลงทุนในคริปโตกันมากขึ้นซึ่งสมัยก่อนเหรียญบิตคอยน์ถูกจัดเก็บในรูปแบบฮาร์ดดิสก์คุณอาจจะเคยเห็นในหนังที่อาชญากรแลกเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ให้กันไม่ใช่การแชร์วาร์ปในนั้นเต็มไปด้วยเหรียญบิตคอยน์ใช้ในการฟอกเงินและตามหาแหล่งที่มาไม่ได้นายเจมส์โฮเวลส์วัย สามสิบหก ปีเขาเป็นพนักงานแผนกไอทีในบริษัทเวลส์เขาได้ทำเหมืองขุดบิตคอยน์และสะสมเหรียญที่เขาขุดมาตั้งแต่ สองพันเก้า แต่เขาได้ทำฮาร์ดดิสก์ของเขาหายหรือเผลอทิ้งไปแล้วซึ่งในนั้นมีเหรียญบิตคอยน์มากถึง เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญมูลค่าปัจจุบันอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ล้านบาทเขาประกาศยินดีให้ สิบ ล้านดอลลาร์หรือ สามสิบสอง ล้านบาทกับใครก็ตามที่ยินดีไปคุ้ยกองขยะในเมืองออริกอนที่มีขนาด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ตันเพื่อหาฮาร์ดดิสก์ของเขาและลงทุนไปซื้อหุ่นยนต์หมา Max เอ ไอ สอง ตัวออกลาดตระเวนตามที่ทิ้งขยะต่างๆแต่จนทุกวันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง เขาก็ยังหาฮาร์ดดิสก์ของเขาไม่เจอและเพิ่มรางวัลเป็น สามสิบ ล้านดอลลาร์หรือ เก้าสิบ ล้านบาทให้ใครก็ตามที่หาฮาร์ดดิสก์ของเขาเจอลองคิดดูถ้าเรามี ห้าพันห้าร้อย ล้านเราจะทำอะไรดีถ้าเรามีโอกาสที่จะพลิกชีวิตก็คงไม่มีใครอยากเสียโอกาสนั้นไปแชร์อุบัติเหตุมูลค่ามหาศาลนี้ให้เพื่อนๆของคุณดูกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปกด sub และกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกพฤหัสกับเสาร์พบกันใหม่ใน part ต่อไปสวัสดีครับ